เปิดชีวิตรวยหมื่นล้านแต่ไม่ติดชีวิตคุณหนูชื่นชมนางเอกดังสอนลูกดีมาก กินเองล้างเองรวยหมื่นล้านแต่ไม่ติดชีวิตคุณหนู ชื่นชมนางเอกดัง เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ เมื่อน้องกวินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของศรีริต้า และกรณรงค์เดชได้ล้างจานข้าวของตนเองหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จ โดยคลิปนี้ถูกโพสต์ในอินสตาแกรมของน้องกวิน ซึ่งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ากิจกรรมเช้านี้หลังกินข้าวเช้าเสร็จครับ หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิขยันจริงๆน้องกวิน หนุ่มน้อยเจ้าระเบียบเก่งมากๆค่ะน้องกวินฉลาดแล้วก็เก่งทุกเรื่องเลยค่ะ เลี้ยงลูกดีจริงๆเป็นต้นค่ะเรียกว่าชีวิตนั้นรวยมากแต่ก็ไม่ติดหรูนะคะ สอนลูกรู้จักขยันรู้จักทำงาน รู้จักล้างจานนะคะ ไม่ติดหรู ถือเป็นต้นแบบที่ดีมากๆ ลูกโตมาจะได้รู้จักช่วยเหลือตัวเองได้นะคะสำหรับครอบครัวที่น่ารักของศรีริต้าเจนเซ่นและกรณรงค์เดชเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของพวกเขาบ่อยๆผ่านทางโซเชียลนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูครอบครัวที่น่ารักของเขา และดูภาพที่สอนให้ลูกชายที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักให้รู้จักล้างจานข้าวของตนเองค่ะ โดยภาพนั้นจะน่ารักเพียงใดเราไปชมภาพของเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ